อ่าช่วยด้วยครับผมรถไฟไหม้ครับโอ้เกิดอะไรขึ้นกับรถกูเนี่ยโอ้ ช่างอยู่ไหนเนี่ยฮัลโหลช่าง อยู่ไหนเนี่ยโอ้รถผมไฟไหม้ครับช่วยด้วยโอ้สวัสดีนะครับท่านผู้ชมอยู่กับผมพลเมืองสบายๆสมศักดิ์ศรีสกุลเนาะระหว่างเรารอซ่อมรถนะครับผมคิดว่าพวกเรามารับชมสภาพอากาศของประจำวันที่ สิบเก้า กันยายนก่อนนะครับผมอืม กรมอุตุนิยมวิทยาอัปเดตเส้นทางพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ทางตะวันออกของประเทศเวียดนามครับผม กรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการอัปเดตเส้นทางพายุดีเปรสชันบริเวณเอ่อทะเลจีนใต้ตอนกลางทางตะวันออกของประเทศเวียดนามของเช้าวันนี้ของวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณตีสี่นาฬิกาพายุยังไม่ยกระดับเป็นพายุโซนร้อนและได้มีการเคลื่อนตัวช้าลงเล็กน้อยไปทางทิศตะวันตกนะครับผมด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อืม ที่มันแบบจะมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนณวันนี้ และอาจจะมีการพัฒนาช้ากว่าที่คาดเนาะอืมและคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นไปแบบบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงเช้าตรู่ของวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงตามระดับนะครับผมตามลำดับอืมและจะมีการเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณภาคอีสานตอนบน และภาคเหนือตอนล่างตามลำดับนะครับ ทำให้เอ่อประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับและมีฝนตกหนักแบบมากๆเลยครับท่านผู้ชมหนักถึงหนักมากโดยเริ่มทาง ภาคอีสานตอนบนและตอนกลาง ก็คือหนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร มุกดาหาร เลย อุดรธานี หนองบัวลำพู ชัยภูมิ เออ อ่านผิดไหมนะ เออ น่าจะถูกแต่เนาะท่านผู้ชม ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด นะครับ ในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้เลยเนาะ อืม ก็คือ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายน ส่วนภาคเหนือด้านตะวันออกและตอนล่างนะครับ ก็คือ แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตร กำแพงเพชร สุโขทัย ตาก ในลำดับวันถัดไปนะครับ ในช่วงของวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เอ่อ กันยายนนะครับ ส่วนมรสุม ตะวันตกเฉียงใต้ หรือว่าลมฝนนั่นแหละ อืม มีกำลังแรงพัดเข้าหาพายุดิเปรสชันและ หย่อมความกดอากาศต่ำ ทำให้ภาคกลางตอนล่าง หรือกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับผม เอ่อ ได้แบบ เขาเรียกว่าไงท่านผู้ชม กรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกก็คือ เอ่อ นครนายก ระยอง ชลบุรี จันทบุรี ตราด และภาคใต้ โดยเฉพาะฝั่งอันดามัน ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล มีฝนตกหนักมาก บางแห่งเนาะ อืม คลื่นลมมีกำลังแรงลมในช่วงของวันที่ ยี่สิบถึงสาม เอ่อ ขออภัยครับผม ยี่สิบถึงยี่สิบสาม กันยายนเนาะ อืม แล้วก็ยังต้องติดตามและเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชม โอเคเนาะ โอ้ย ช่างครับ ซ่อมรถเสร็จยังเนี่ยก็ต้องเดี๋ยว แล้วเรามาเจอกันในตอนหน้านะครับผม สวัสดีครับ เอ้ยช่างครับ ซ่อมรถเสร็จยังครับ เดี๋ยวผมมีธุระต่อนะครับ ช่างอยู่ไหนเนี่ย